แบบนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านธีรยุทธภูมิพัฒน์ท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครได้กล่าวรายงานถึงการจัดการแข่งขันทักษะการดับเพลิงและกู้ภัย กราบเรียนเชิญค่ะ
เรียน ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในนามของคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัย คณะผู้บริหารสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ตลอดจนมูลนิธิ ภาคส่วนเอกชนที่เกี่ยวข้องรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันทักษะดับเพลิง และกู้ภัยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปี 2565 ในวันนี้ การจัดการแข่งขัน ทักษะดับเพลิงและกู้ภัย สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปี 2565 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักดับเพลิงและกู้ภัยได้มีโอกาสแสดงศักยภาพในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้เป็นที่ประจักษ์ ตลอดจนได้ทบทวนเทคนิควิธีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ ด้านดับเพลิงและกู้ภัย มาฝึกปฏิบัติในรูปแบบการแข่งขัน ก่อให้เกิดการพัฒนาสมรรถนะ ด้านร่างกายและจิตใจ ของนักดับเพลิงและกู้ภัยเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ผู้ร่วมกิจกรรม ภารกิจป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและเสมือนการจำลองสถานการณ์ภาคสนามณที่เกิดภัย เพื่อรองรับสถานการณ์ภัยปัจจุบันที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น การแข่งขันทักษะดับเพลิงและกู้ภัยครั้งนี้ กำหนดจัดการแข่งขันไว้8ประเภทดังนี้ 1. การแข่งขันดับเพลิงแกร่ง 2. การแข่งขันแผนผจญเพลิง 3. การแข่งขันทีมที่สูง 4. การแข่งขันทีม เคมี 5. การแข่งขันทีมกู้ภัยทางถนน 6. การแข่งขันทีมค้นหา 7. การแข่งขันทีมผจญเพลิง 8. การแข่งขันทักษะการใช้มอเตอร์ไซค์ดับเพลิงและถังดับเพลิงแบบสะพายหลัง ทั้งนี้มี3ประเภทการแข่งขันได้เชิญพี่น้องอพวรและมูลนิธิกู้ภัยร่มไทร ร่วมแข่งขันกระชับมิตร ประสานสัมพันธ์พี่น้องกู้ภัยร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในโอกาสนี้ จึงขอเรียนเชิญท่าน กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าแข่งขันตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อเปิดการแข่งขันทักษะ ดับเพลิงและกู้ภัยประจำปี 2565 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบพระคุณครับกราบเรียนท่านพิชามีชัยนันท์ท่านปลัดกรุงเทพมหานครท่านผู้บริหารแล้วก็ผู้ร่วมการแข่งขันทุกท่านนะครับ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันดับเพลิงและกู้ภัยประจำปี 2565 ในวันนี้นะครับจริงๆแล้วภารกิจดับเพลิงและกู้ภัยนั้นเป็นภารกิจหลักของกรุงเทพมหานครที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งมีจำนวนรวมประชากรแฝงเนี่ยมากกว่า 8 ล้านคนนะผมว่านี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายผมเองเข้ามารับตำแหน่งได้เกือบ3 เดือนเนี่ยเจอไปหลายรายการแล้วครับแล้วก็ได้เห็นถึงความเข้มแข็งของพวกเรานะผมว่าปัจจัยที่ท้าทายอาจจะมีอยู่3รูปแบบนะผมว่าปัจจัยแรกคือว่าความเปลี่ยนแปลงของโลก โลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะฉะนั้นจริงแล้ว ไอ้ความเสี่ยงหรือว่าแม้กระทั่งตัวเชื้อเพลิงต่างๆที่เกิดขึ้นรูปแบบการเกิดไฟไหม้มันก็เปลี่ยนไป นั้นเราต้องมีความกระตือรือร้นความขยันหมั่นเพียรในการหาข้อมูลเชื้อเพลิงแบบใหม่ๆรูปแบบการเกิดเพลิงไหม้แบบใหม่ๆ อันที่สองผมว่าท้าทายต่อมาคือเทคโนโลยีในการดับเพลิงที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราดับเพลิงได้ดีขึ้น นะอันนี้เราต้องเรียนรู้ต้องหาอุปกรณ์ที่ทันสมัยกทมเองก็มีหน้าที่ต้องคอยหาอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วก็สามารถตอบรับต่อโจทย์ที่ท้าทายนี้ได้ และที่สามที่สำคัญมากที่สุดเลยคือการทำงานเป็นหมู่คณะนะจะเห็นได้ว่าหลายๆครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าแต่ละหน่วยประสานงานกันได้ดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการแข่งขันในวันนี้เราอย่าคิดว่าเป็นการแข่งขันเราคิดว่ามาเจอการพบปะร่วมมือดูเทคนิคของแต่ละทีมและหาจุดที่ว่าเราจะร่วมมือกันอย่างไรเพราะเวลาชีวิตจริงแล้วไม่มีทีมทุกคนคือทีมเดียวกันที่ต้องไปร่วมใจร่วมใจกันนะครับก็ขอบคุณ ได้ไหมขอไมค์ได้ไหม
ขออนุญาตครับ
เรื่องฟัง
อ๋อได้แล้วครับ
เนี่ยฮัลโหลนี่แหละครับฟังให้แน่นอนนะ ต้องเตรียมรับมือ ก็สุดท้ายผมคิดว่าก็ต้องขอบคุณนะครับทางอปพรแล้วก็ทางมูลที่ร่มไทรที่มาร่วมแข่งขันในวันนี้ปีหน้าหวังว่าจะมีมูลที่มาร่วมให้ครบถ้วนเลยแล้วก็ขอให้การแข่งขันในวันนี้สำเร็จลุล่วงตามความจุดประสงค์ทุกประการแล้วก็ขอให้พวกเราปลอดภัยนะครับและขอให้เกิดความสามัคคีกันรักใคร่ปรองดองกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพครับขอบพระคุณครับ
เอาละฮะนี่คือพิธีเปิดการแข่งขันนักดับเพลิงฮะซึ่งมี8หมวดหมู่ในการแข่งขัน และเดี๋ยวจะมีการแสดงโชว์สักเล็กน้อยนะฮะ และนี่คือพี่ๆนักดับเพลิงที่น่ารักทุกคนฮะ แดดช่างจ้าซะเหลือเกินฮะ
ครับและใน ลำดับต่อไปครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบริเวณด้านหน้าครับเพื่อปักธงสัญลักษณ์เปิดการแข่งขันทักษะการดับเพลิงและกู้ภัยประจำปี 2565 อย่างเป็นทางการครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับ
โอ้เพิ่งเคยฟังเพลงนี้นะคุณผู้ชม ได้ยินเสียงท่านสันติรุ่นเหด้วยฮะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ลำดับนี้นะคะขออนุญาตพี่ๆยืนอยู่ประจำแถวก่อนนะคะ
ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพ
เรียนเชิญท่าน
ท่านผู้บริหารนะคะ
ครับได้ถ่ายภาพร่วมกับพี่ๆจากสปภที่วันนี้จะเข้าการแข่งขันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาให้ดูบรรยากาศฮะว่า
เรียนเชิญ
เรียนเชิญท่านผู้ว่าที่ด้านหน้าของพี่ๆสปภได้เลยนะครับ
ทีมนักดับเพลิงของเราก็มีกิจกรรมอะไรแบบนี้ด้วย
ท่านปลัด
ครับ
นะครับซึ่งก็
กรุงเทพมหานครนะคะท่านที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านเลขาธิการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะท่านประธานมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรนะคะและ
ต้องฝึกฝนอย่างเสมอเพื่อที่จะพร้อมรับมือ กับเหตุ อัคคีเพลิงต่างๆ
ครับ
ท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านรองผู้อำนวยการสำนักนะคะ
อัคคีภัยต่างๆนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ในวันนี้อาจจะแข่งกันฮะแต่ในเวลาจริงทุกคนคือทีมเดียวกันและต้องร่วมกันร่วมมือกัน
วันนี้การแข่งขันกีฬาของเรานะคะทักษะดับเพลิงและกู้ภัยต้องเรียนว่าเพิ่มความแข็งแกร่ง
เพื่อช่วยเหลือประชาชนนะฮะ
นะ การให้พี่ๆของเราเนี่ยได้ฝึกฝนทักษะความชำนาญนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กรุงเทพมหานครของเราปลอดภัยดีด้วยนะคะตามนโยบายของท่านผู้ว่าของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งวันนี้จะมีการแข่งขันทั้งสิ้น8ประเภทด้วยกันนะครับซึ่งก็เป็นการแข่งขันที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนะครับสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันในเรื่องของภัยต่างๆวันนี้พี่ๆจะได้ฝึกทักษะจากการแข่งขันนี้ด้วยครับ
ค่ะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะนอกจากการฝึกทักษะการแข่งขันก็คือความปลอดภัยสูงสุดของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพค่ะ
ครับ และในลำดับต่อไปนี้นะครับเราจะเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะครับ
ค่ะลำดับนี้ การแข่งขั นประเภทแรกนะคะขอเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและท่านผู้บริหารร่วมชมการแข่งขันประเภทแรกนะคะซึ่งการแข่งขันประเภทแรกนี้เราบอกว่าปีนี้พิเศษค่ะเพราะว่ามีพี่ๆนะคะนอกจากพี่ๆจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังมีพี่ๆจากอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือและพี่ๆมูลนิธิกู้ภัยร่วมใจที่จะร่วมการแข่งขันด้วยนะคะ
ครับ ครับนั่นก็คือการแข่งขัน ดับเพลิงแกร่งนะครับนั่นคือการแข่งขันแรกของวันนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันแรกนะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งการแข่งขันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องกู้ภัยค่ะ
เราอาจจะดูได้ไม่ครบนะครับแต่เราก็ดูพอประมาณการ
อยู่ที่ไหนเนี่ย มูลนิธิหรือว่า สถานีอยู่ไหนอ่ะ
เอาดูโชว์ไม่เห็นฮะ กล้องบังหมด
นะครับในวันนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนจากหลายสำนักเลยนะจะได้มาเห็นการทำงานแล้วก็ทักษะต่างๆของพี่ๆจากสปภ.ด้วยในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับจากการแข่งขันในวันนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะและต้องเรียนว่าปีนี้พิเศษจริงๆนะคะในการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์นะคะของพี่น้องกู้ภัยนะคะนอกจากพี่ๆนักผจญเพลิงนักดับเพลิงของเราแล้วเรานะคะยังมีพี่ๆจากมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรและพี่ๆอปพรกรุงเทพมหานครในการร่วมกัน
เดี๋ยวเราแวะไปดูด้านนอกกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมว่า
ด้วยค่ะ
ครับผม
นี่
สำหรับการแข่งขันประเภทที่1ค่ะคุณก๊อฟคะเป็นการแข่งขันดับเพลิงแกร่งนะคะเป็นการแข่งขันดับเพลิงแกร่งนะคะที่สำคัญนะคะต้องขอกระซิบนิดหนึ่งว่าพี่ๆที่เข้าร่วมการแข่งขันจากสปภเนี่ย
ครับ
นะคะผู้แข่งขันของเราอายุถึง52 ปีเลย
โอ้
52 นะครับ
ดับเพลิงแก่งอายุ 52 ปีเลย
ค่ะเป็นคุณพี่สยมนะคะทุไพเราะจากสถานีดับ
นะครับคุณผู้ชม
โอ้โห
เพลิงดุสิตค่ะ
ถ้าพี่เขาชนะเลิศขึ้นมานี่เราจะเห็นถึงประสิทธิภาพของสปภ.เราเลยนะครับว่าอายุไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคของการทำงานเราเลยครับ
ใช่ค่ะ คุณก๊อฟขาต้องบอกว่าพี่ๆนักผจญเพลิงของเรานะคะแข็งแกร่งจริงๆสมรรถภาพทางร่างกายการฝึกฝนทักษะความเชี่ยวชาญในเรื่องของความชำนาญเนี่ยไม่เป็นรองใครจริงๆค่ะ
อย่างที่พี่เขาพูดนะฮะ อายุเป็นเพียงตัวเลขฮะ อยู่ที่ใจ
ครับท่านเลขาพี่มุกบอกว่า52ไม่เยอะนะผมก็52เหมือนกันนะถือว่ายังหนุ่มๆอยู่กำลังได้ที่เลยนะครับ
ค่ะ กีฬาประเภทแรกนะคะวัตถุประสงค์ของการแข่งขันดับเพลิงแกร่งก็คือเกิดทักษะนานเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานด้านดับเพลิงนะคะความรวดเร็ว ฝึกทักษะในเรื่องของความรวดเร็วถูกต้องและปลอดภัยในการปฏิบัติงานดับเพลิงและก็ฝึกการใช้อุปกรณ์อย่างถูกวิธีด้วย
เอาละฮะพื้นที่ถูกเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะแล้วเราพร้อมที่จะดู การแข่งขันแล้วหรือยังฮะคุณผู้ชมฮะ
สำหรับอุปกรณ์การแข่งขันนะคะก็จะมีชุดดับเพลิงในอาคารจำนวน1 ชุด
สวัสดีครับ
เครื่อง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
FCBA นะคะของสำนักป้องกันหรือว่าอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจแบบมีถังอากาศ
นี่จะแข่ง หรือเราไปแข่งด้วยดีไหมเนี่ย
นักเพลิงดับเพลิงแกร่ง
ขณะปฏิบัติหน้าที่ของนักดับเพลิงนอกจากนี้ยังมีหัวฉีดโปรเทคแล้วก็สายส่งน้ำ
แข่งแบกของ ระวังนะ
1.5 นิ้ว 1 เส้นด้วยนะคะ
แข่งไงเนี่ย
ขั้นตอนการแข่งขันนะคะผู้แข่งขันก็จะยืนที่จุดปล่อยตัวใส่ชุดรองในชุดสีน้ำเงินนะคะหรือว่าชุดรองจรวิ่งไปจุดที่1สวมรองเท้ากับกางเกงจากนั้นไปที่จุดที่2ค่ะสวมเสื้อฮู้ดหมวกจุดที่3นะ
ครับ
ตาที่ไหนตานู่นหรือตานี่
คะสวม FCBA หรือว่าอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจหมวกถุงมือพร้อมโหลดอากาศ
ครับ
และจากนั้นนะคะไปจุดที่ 5 เพื่อนำหัวฉีดไปจ่อเข้ากับสายดับเพลิงแล้ววิ่งเข้าสู่เส้นชัยหยุดเวลาค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับเกณฑ์การตัดสินของการแข่งขันนี้ก็คือใครทำเวลาได้ดีที่สุดและที่สุดจะเป็นผู้เองครับ
ค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะพี่ๆจากสปภ.ของเราได้รับพลังจากท่านผู้ว่าแข็งแกร่งแข็งแกร่งและแข็งแกร่งค่ะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครของเราค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะและการแข่งขันใกล้ที่จะเริ่มขึ้นแล้ว พี่ครับเข้ามาข้างในครับพี่
ต้องทางขอทางให้กับนักกีฬาด้วยครับ
เออ ไปยืน
นักกีฬา ต้องการเส้นทางนะครับ
อ่ะ
สุดท้ายครับ
เฮ้ยแข่งแล้วเหรอ
เลยครับ ตอนนี้เริ่มการแข่งขันนะ
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
ธงสีแดงสีเขียวนั่นนะครับ
คุณผู้ชม
เดี๋ยวดูก่อนดิ แข่งอะไรนี่
ทีมของสำนักป้องกันโดย
อ๋อต้องไปแต่งตัวก่อนเหรอ
สยมนะครับจากนะครับดุสิต
โอ้ร้อนนะเนี่ย
จานครับได้ข่าวว่าตรงนี้มีคนอายุ51ด้วย
เป็นอะไรที่ต้องใช้ความเร็วความไวใน
ข่าวจากที่ไหนอะ
อะไรฮะเขาประกาศบอก
การสวมชุด เมื่อได้รับแจ้งเหตุต่างๆในการสวมชุดอุปกรณ์
ก็ความแกร่งไม่เกี่ยวที่อายุนะคุณผู้ชมอยู่ที่จิตใจ
นะครับต้องมีการแต่งชุดอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
นะครับ ฝึกซ้อมและจิตใจ นะฮะ
ร้อนนะดิ
ฉะนั้นนักกีฬาทุกคนต้องมีทักษะในการสวมชุดใช้เวลาไม่นานไม่ถึงนะ
นี่เอา
เมื่อสวมชุดอุปกรณ์สื่อสารเรียบร้อยแล้วต้องวิ่งกลับมาสวมชุด
ผมว่าปัญหาคือมันเรื่องร้อนนะ
SCBA เครื่องช่วยหายใจ
อ๋อนี่คือเริ่มการแข่งขันแล้วนะฮะก็เป็นการ
เป็นอุปกรณ์ประจำของนักดับเพลิงอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
แต่งตัวแล้วก็จับเวลา
การสวมชุด SCBA นั้นก็มีความ
โอ้
เล็กน้อยในเรื่องของ
แล้วก็ลากสาย
การสวมใส่เนื่องจากว่ามี
จะเป็นลมไหมเนี่ย ไม่มีหน่วยกู้ชีพอยู่เนี่ย
เสื้อดับเพลิงนะครับ
ต้องระวังนะ
ตรงนี้ต้องใช้ความเร็วความไว
โอ้ เรียกได้ว่าการแดดเปรี้ยงแบบนี้
นะครับ แข่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉะนั้น
ในเพลิงนั้นร้อนกว่านี้แน่นอนครับก็ถือเป็นการฝึกซ้อมที่
คนที่สวมชุดตรงนี้ต้องมีทักษะในเรื่องของการสวมชุด
เห็นภาพฮะ
เห็นว่าเจ้าหน้าที่ของสำนักงานและหน่วยงานที่ร่วมแข่งขันนะครับต้องใช้ความเร็วความไว
ขณะนี้กำลังใส่เครื่องช่วยหายใจฮะ
เมื่อสวมชุดเสร็จแล้วนะครับ
ตรงนี้มันร้อนนะจะ
เราจะวิ่งกลับมา
เอาใส่ด้วยเหรอ
ที่จุดที่2ที่3นะครับเพื่อใช้หัวฉีดนะครับ
เอาละ เอาละคนแรกมาแล้วครับ
นะครับเป็นมูลนิธิ
คนแรกมาแล้ว
นะครับ ใช้หมวกดีด้วยนะครับหมวกนะครับหมวกปีก
ของเราอ่ะ
หนักนะครับหมวกที่สวมใส่นั้นหนักมาก
อ๋อ 51นะ
ต้องใส่ด้วยความเคยชินนะครับถ้านานๆใส่ครั้งก็ปวดคอแน่นอน
มาแล้ว มาแล้ว
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ความส่วนกลางระวังนะครับมีธงเส้นชัยนะครับ นี่คือชุดของสำนักป้องกันนะครับนี่คือชุดของสำนักป้องกัน
ดีนะจังหวะดี
และนี่คือชายอายุ 51 ปีฮะ
step ดี step ดี step ดีไม่เป็นไรยังไม่เดี๋ยวก็อย่างไรเอานะ step ดีจะได้
เข้าเส้นชัยไปแล้ว คือของ
มาแล้ว
มูลนิธิ หรือ
ซ้อมมันยังดื่ม
วางลงเข้าไปครับจากนั้นก็
แข็งแรงนะ เหลือคนหนึ่ง
ไปที่จุดสตาร์ท
ได้ครับ
เข้าถึงจุดสตาร์ทโอเคนะครับจบนี่คือกีฬาสาธิตครับกีฬาสาธิต
ต้องระวังอ่ะเดี๋ยวอากาศไม่เข้าตายเลยนะ
เหลืออีกหนึ่งทีมเหลืออีกหนึ่งทีมครับซึ่งกำลังสวมชุด SCBA โอเคใช่ไหมโอเคโอเคนะครับ
หลังจากนี้ก็นั่งพักกันสักครู่เดียวฮะโอ้โห
พร้อมบอลลูน
เอาเรียกได้ว่าโอ้โห
สุดยอดเลยเขตบางรัก
แค่ใส่ชุดก็ดูเหนื่อยแล้วคุณผู้ชม
ครับ
เหลือคนหนึ่ง
ก็จะเห็นได้ว่าความสำคัญของการแข่งขันนี้คือความรวดเร็วนะครับในการแล้วก็แต่งกายให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะการฝึกซ้อมอุปกรณ์อย่างถูกวิธีนะคะวันนี้เป็นการเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องกู้ภัยระหว่างสปภ.กทม.นะคะอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรค่ะ
ครับ
เหนื่อยเนี่ย
ร่างกายต้องแข็งแรงนะครับต้องเกิดความเคยชินกับอุปกรณ์ที่สวมใส่ มีสองหน่วยงานสามหน่วยงานนะครับมีมูลนิธิ แล้วก็พปรแล้วก็สำนักป้องกันนะครับสามทีมที่ร่วมแข่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูก่อน
เปลี่ยนชุดครับแค่ชุดแล้ว
ว่าจำเป็นป่ะ
SCBA หมวกนะครับเพื่อหัวรองเท้าอยู่แค่วิ่งก็เหนื่อยแล้วครับ
ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่เป็นไร ค่อยๆไป
ค่ะต้องเรียนว่าการแข่งขันกีฬานะคะของเราในวันนี้เป็นการแข่งขันเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องกู้ภัยนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีการแบ่งช่วงอายุเพราะฉะนั้นเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเน้นในเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์ของพี่น้องกู้ภัยที่จะปฏิบัติงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนค่ะ
วันหลังนี้ไปทำวะเนี่ย ดีอาจจะไปดีกว่าไปวิ่งนะ
ใช่แล้วครับและยังเป็นการฝึกทักษะในการที่จะเตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยเพราะว่าอุปกรณ์นี่แหละสำคัญที่สุดที่จะช่วยชีวิตนะครับของพี่น้องประชาชนแล้วก็ชีวิตของพี่ๆจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้วยนะครับ
โอเค
ใช่ค่ะ
เมื่อปีที่ผ่านมาแค่สวมชุดอย่างเดียวนะครับของอีกสวมชุดให้ทำตามความเร็วปีนี้เราเสริมเข้ามานะครับปีนี้เราเสริมเข้ามาเรื่องการวิ่งสายลากสายนะครับต่อไปครับเป็นการแข่งขัน กีฬาประเภทความสูงนะครับประเภทความสูง ที่สูงนะครับ
เอาละอีกหนึ่งกิจกรรมครับ สวัสดีครับเปียกนิดนึง อันไหนที่สูงเอาละครับคุณผู้ชม
ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราดูด้วยไปตรงนี้เนี่ย
ต้องห่างนะครับคุณผู้ชม
เริ่มเลย
อ๋อ
กินน้ำมันเว้ย ปลอดภัยไหมเนี่ยตรงนี้
ครับมา ลูกชายถ่ายรูปหน่อยฮะ
อ้าวเหรอ โอ้ตัวสูงนี่นะ
เอาถ่ายให้ อาบูมมา
โอ้โหแค่ควันก็ปล่อยมลพิษแล้ว
เรียบร้อย
อันนี้เป็น
รถโครงการหลบควัน
แล้วมาใช้ได้ไง
ก็อยู่เส้นเดียว ที่นำเราเป็น
แล้วนี่ควันเครื่องอะไรเครื่องน้ำมันผสม
เป็นผสมเบนซินกับไอ้น้ำมัน
เครื่องหับหาม
วันนี้โจทย์คืออะไรวันนี้
สายพวกนี้เวลาใช้เวลาตามข้อก็จะหย่อน
อ๋อหย่อนจากท่อไว้นะ
เครื่องหับหามมันประมาณ2สูบ3สูบนั่นแหละ แรงดันสูงแล้วก็ฉีด สมมติเรื่องนี้เป็นบ่อไอ้เนี่ยบ่อน้ำ
โจทย์คืออะไร
ตอนนี้น้องจะวิ่งออกมาจากใช้เครื่องอาหารในเครื่องเนี่ยนะแล้วก็วิ่งมาใช้น้ำเป็นโดยมีข้อต่อพวกนี้ก็ต้องเป็นทีม3 6 คนช่วย
แล้วทำอะไร
ก็คือว่ามันเป็นพื้นฐานเวลาเกิดเหตุไฟไหม้
แต่ไม่ต้องดับไฟใช่ไหม
ดับครับ
ไหนไฟอยู่ไหน
อ๋ออันนี้ไม่ดับครับคือนี่เป็นการจำลอง
ฉีดน้ำเฉย
ฉีดน้ำเฉยๆจะมีลูกโปรย ลูกโปรยและฉีดเข้าในซองครับ
แค่นั้น
ครับครับเป็นพื้นฐานในการดับ
ประกอบเครื่อง
ประกอบครับประกอบการใช้สาย
สามัค
2 นิ้ว2
คี
นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง1 นิ้วครับมาประกอบกันมีข้อต่อตัวต่อกันเลยนะ ไม่มีความชำนาญ ฐานดับเพลิง ฐานจำเพลิง
ต้นเพลิง เหนื่อยนะมันร้อนไงแล้วต้องแบกอุปกรณ์เรื่องหายใจด้วยมันก็ไม่ได้ง่ายนะแต่ชีวิตจริงหนักกว่านี้อีก มันต้องความร้อนจากเพลิงอะไรอย่างเงี้ยจิตใจก็ต้องเข้มแข็งต้องฟิตอ่ะ ก็ต้องซ้อมมันเหมือน ไฟไหม้แบกสายดีต้องขึ้นตึกไม่รู้กี่ชั้นเพราะลิฟต์ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย ลงไปฐานความสูงแทน
ขออนุญาตไปจริงขออนุญาต
เปลี่ยนฐาน
เครื่องมีปัญหา
อ้าว
ผู้ว่าผมขออนุญาตไปก่อนผมมีประชุมครับขออนุญาต
ได้ลาแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเผ็ดเหมือนกัน ขอบคุณมากพี่ชาย
ครับครับครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะย้ายฐานกันฮะเรื่องมีปัญหาสักเล็กน้อยเดี๋ยวเราไปดู ดิ่งกันดีกว่า ดิ่งตัวนะฮะเพื่อช่วยเหลือประชาชนจากตึก ก็ขณะนี้เราอยู่กันที่การแข่งขัน
การแข่งขันทีม
นักผจญเพลิงนะฮะ
สูงนะคะ
ครับ
นี่คือการจำลองสถานการณ์จริงมาเลยนะบอกว่าการปฏิบัติงานที่สูงในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุบนอาคารสูงนะคะ
ซึ่งมี8หมวดหมู่ในการแข่งขันนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
ทั้งในเรื่องของการส่งต่อผู้ป่วยการช่วยเหลือผู้ที่ประสบสาธารณภัยด้านบนอาคารมีความพร้อมรวดเร็วถูกต้องที่สำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ทีมเวิร์คซึ่งจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด6คนด้วยกันค่ะ
ครับ ก็เหมาะสมกับสถานการณ์ของกรุงเทพมหานครนะครับเรามีอาคารสูงมากมายเลยเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือกู้ภัยจากที่สูงก็จะเป็นหนึ่งที่จะช่วยชีวิตของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครได้ครับ
วิธีอะไรนี่
กรุงเทพครับดับเพลิงกรุงเทพมหานคร
อันนี้คือใคร
นี่คือขั้นตอนแรกนะคะเมื่อผู้แข่งขันออกจากจุดที่กำหนดนะคะ
อ่ะ
ครับ
ผู้แข่งขันอย่างน้อย2คนต้องไต่เชือกขึ้นไปกำหนดนะคะด้วยเชือกพรูสิกค่ะหลังจากนั้นต้องดึงวงล้อไปยังจุดที่กำหนดนะคะขั้นตอนที่4แข่งขันต้องดึงเชือกที่กรรมการติด แล้วเพื่อส่งผู้ป่วยลงมาจากด้านบนนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับซึ่งเกณฑ์การตัดสินก็เช่นเดียวกันครับผู้ที่ทำเวลาทีมที่ทำเวลาได้ดีที่สุดจะเป็นผู้ชนะรวมถึงการแต่งกายของอุปกรณ์ครบถ้วนด้วยครับ
วันนี้ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านที่รับชมอยู่นะคะว่านี่คือการแข่งขันเรียกได้ว่าเป็นการฝึกฝนทักษะความเชี่ยวชาญนะคะของพี่ๆจากสำนักป้องกันและบรรเทาภัยในการเข้าระงับเหตุต่างๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์สาธารณภัยต่างๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับเรียกว่าเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บเสริมทักษะให้กับพี่น้องสปพรวมถึงอาสาสมัครจากอปพลนะครับแล้วก็ศูนย์มูลนิธิต่างๆด้วย
ใช่ค่ะซึ่งปีนี้นะคะอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเป็นปีแรกที่นอกจากพี่ๆผู้เข้าแข่งขันจะเป็นพี่ๆนักผจญเพลิงของสปภ.แล้วยังมีพี่ๆจากอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกรุงเทพมหานครและพี่ๆ
ขึ้นแล้วคุณผู้ชม
อันนี้น้องๆต้องเตรียมตัวเครื่องมือให้พร้อมก่อนจึงจะนั่นได้ครับ
จากมูลนิธิเพื่อภัย ไทยที่ สัมพันธ์พี่น้องกู้ภัยค่ะ
ครับเรียกว่าการทำงานก็ทำงานร่วมกันอยู่ที่เขตสัมพันธ์ใกล้ชิดอยู่แล้ววันนี้ก็เป็นการเชื่อมสัมพันธ์กันในการฝึกทักษะการแข่งขันด้วยนะครับ เรียกว่ายิ่งฝึกเท่าไหร่ยิ่งอบรมเท่าไหร่ยิ่งฝึกแข่งขันเท่าไหร่ยิ่งเชี่ยวชาญเท่านั้นก็จะส่งผลดีนะครับกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ตอนนี้ผู้แข่งขันนะคะกำลังไต่เชือกขึ้นไปยังจุดที่กำหนดนะคะต้องบอกทุกขั้นตอนนะคะโดยมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยความรวดเร็วถูกต้องและความปลอดภัยสูงสุดทั้งตัวผู้ปฏิบัติงานรวมถึงด้านบนที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยด้วยค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับการที่จะปีนไต่ขึ้นไปที่สูงแบบนี้เรื่องของอุปกรณ์ที่ครบถ้วนถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วย save ชีวิตของเจ้าหน้าที่และนะครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ต่อยอดไปที่ โคเปนเฮเกน ร่วมกับทีมอาสาสมัครเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เรา
ครับสำหรับท่านที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นทีมของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทีมชุดนี้ยังไม่ผ่านการอบรมดับเพลิงนะครับเพิ่งรับเข้ามาใหม่ยังไม่ ได้เข้าฝึกนะครับแต่รุ่นพี่ ได้เทรนให้นะครับในเรื่องของการกู้ภัยในที่สูง ซึ่งอีกไม่นานนะครับทีมกลุ่มนี้จะต้องเข้าไปอบรมเรียนรู้เรื่องของการ เป็นนักดับเพลิง ในระยะเวลา6 เดือนนะครับ
ครับ
ทีมชุดนี้ยังไม่ได้รับการอบรมนะครับแต่รุ่นพี่สามารถเทรนน้องๆได้เรียนรู้แล้วก็เอามาร่วมสาธิตแข่งขันในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วครับเรียกใช่ว่าการใช้การแข่งขันในวันนี้เนี่ยเป็นการเสริมทักษะนะครับ
นี่คือ
เพิ่มทักษะให้กับน้องๆที่นะครับเพิ่งเข้ามาเป็นดับเพลิงนะครับ
เป็นน้องใหม่นะคุณผู้ชม
กู้ภัยได้มีประสบการณ์ด้วยนะครับ
วงการดับเพลิง
เวลาอยู่สถานที่จริงไปกู้ภัยได้จริง
ครับผม
ๆ ก็จะได้มีประสบการณ์จากการแข่งขันในวันนี้ด้วยครับ
ขออนุญาตมอบรางวัลนะครับท่าน ผู้ว่าเราท่านมีภารกิจต้อง
ครับสำหรับการแข่งขันแรกนะครับ การแข่งขันดับเพลิงแกร่งนะครับ เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับ เราจะเริ่มจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ก่อนนะครับ คุณอุดมพาพันธ์นะครับคุณอุดมพาพันธ์อาสาสมัคร ใส่นะครับกลุ่มมูลที่กู้ภัยร่มไทรครับ
ในระหว่างที่เขาแจกรางวัลเราก็มาดูการ
ทำเวลาได้ 4 นาทีเป๊ะเลยครับ
ขึ้นลงของนักดับเพลิง
4.00 นะครับก็จะ
เรียบร้อยขึ้นไปเรียบร้อย
ขอเสียงปรบมือด้วย ค่ะ
ได้รับถ้วยรางวัลพร้อม ใบประกาศเกียรติคุณครับ
แข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องกู้ภัยค่ะ
อันดับ 2ครับรองรางวัลชนะเลิศอันดับ 1นะครับคุณประยงชูไพเราะนะจากสปภของเรานะครับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับทำเวลาได้ 2.20 นาทีครับ
ฮีโร่สปภของเราค่ะ
ครับ และรางวัลชนะเลิศนะครับ คุณรุ่งเรืองจันทร์มัทมนัสนะครับ จากอปพรเขตบางรักนะครับทำเวลาได้ 2.13 นาทีนะครับ เร็วที่สุดเลยครับ
ขันดับเพลิงแกร่งนะคะเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องกู้ภัยนะคะ
นะครับถ่ายภาพ ท่าน
เอาเลยครับเลยครับ เอาเลยครับพี่ ก็อย่าลืมฮะช่วงนี้ก็มีเหตุอัคคี เพลิงเกิดขึ้นฮะก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้นักดับเพลิงทุกๆท่าน นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้หน่วยงานที่ ร่วมกันช่วยเหลือขอบคุณทุกๆท่านฮะ เอาละฮะคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวถึงเวลาของการจะต้อง จากกันในช่วงเช้าแล้วครับคุณผู้ชม และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ติดภารกิจต่อไป นะครับวันนี้ก็มาพอหอมปากหอมคอให้รู้ว่ากรุงเทพ
ในวันนี้นะคะการแข่งขันทั้งหมดก็จะมี 5 ประเภทการแข่งขันด้วยกันนะคะท่านคะ
มีการฝึกซ้อมนักดับเพลิงอยู่เสมอ มีการแข่งขันเพื่อกระตุ้น
ใช่แล้วครับ
เมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าก็ได้มอบรางวัลให้การแข่งขันประเภทแรกนะคะการแข่งขันดับเพลิงแกร่งนะคะการแข่งขันประเภทที่ 2 แผนผจญเพลิงประเภทที่ 3 การแข่งขันทีมที่สูงค่ะ
นะครับ ให้ฝึกซ้อมตนเอง นะฮะ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นการแข่งขันกับใครแต่ว่าในหน้างานทุกคนคือทีมเดียวกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ